สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม JomYoot เหมือนเช่นเคยนะครับ จากการหลายวันไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ส่วนมากช่วงนี้ก็ไปกับวรวิทย์นะครับก็วันนี้ได้มีโอกาส ว่างนะครับมาถ่ายคลิปตัวเองช่องตัวเองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมตื่นจากบ้านตั้งแต่ตี 5นะครับตอนนี้กำลังขับรถเข้าป่า ไปต่อไก่ป่านะครับก็วันนี้เนี่ยผมกับเซ้งจะไปด้วยกันแต่เซ้งเนี่ยไปก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นอะไรหรอกได้ยินเสียงผมขับรถอย่างเดียว เพราะว่า ต่อไก่เนี่ยต้องออกแต่เช้านะครับเพื่อไปดูว่าไก่นอนตรงไหนจะได้ต่อใกล้ๆไก่นะครับไก่จะได้เข้ามา ก็ตอนนี้เซ้งก็นำหน้าไปยังจุดนัดพบของพวกผมสองคนแล้วนะครับทุกครั้งเนี่ยผมไปคนเดียวแต่วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลย พาเซ้งไปด้วยเซ้งบอกว่าเซ้งอยากไปต่อด้วยนะครับเซ้งก็เลยเอาแม่ไก่ตัวหนึ่งแล้วก็ผมก็เอาแม่ไก่ตัวหนึ่งไปด้วยแล้วก็ไปถึงเนี่ยเดี๋ยวจะแยกย้ายกันต่อนะครับ ก็คอยติดตามกันนะครับว่าวันนี้พวกผมเนี่ยจะได้ไก่กันหรือเปล่านะครับ เพราะไก่ป่าเนี่ยเป็นไก่ที่ต่อยากมาก บางตัวเนี่ยฉลาดฉลาดเนี่ยโอ้โหไม่ยอมเข้าเลยนะครับ ก็เช้าๆแบบนี้ก็ยังไม่สว่างเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวไปถึงที่นะครับว่าจะสว่างหรือยังนะครับจากนี้ไปอีกประมาณ 6-7 โลนะครับผมแต่ทางน่าจะเป็นทางลูกรัง ตอนนี้ผมอยู่สายหลักนะครับก็เดี๋ยวจะแยกไปอีกสายหนึ่งทางลูกรังแยกไปนะครับ ก็ต่อตามไร่ชาวบ้านอะไรแถวนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวไป เจอกันที่จุดนัดพบผมกับเซ้งเลยนะครับผม เช้าแบบนี้มีหมอกลงด้วยนะครับรู้สึกว่าฝนจะตกด้วยเมื่อคืน สองฝากฝั่งถนนถ้าใช้สายตามองเนี่ย ก็จะมีพวก พื้นที่มันชื้นๆนะครับ นี่หมอกควันไม่รู้กล้องจะเห็นหมอกควันหรือเปล่านะครับ แต่สายตาเนี่ยเห็นหมอกควัน มันไม่ใช่หมอกควันหมอก ธรรมชาตินะครับ หมอกธรรมชาติไม่ใช่หมอกควันรู้สึกว่าฝนตกแล้วเช้านี้จะมีหมอกด้วยเดี๋ยวไปดูซิครับว่าไก่จะขันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ ชาวบ้านก็เริ่มมาไล่มาแล้วครับ ผมก็ตามหลังรถชาวบ้านอยู่ เขาก็มาไล่เช้ามากเลยเหมือนกัน โอเคครับตอนนี้มองด้วยสายตาก็ เริ่มสว่างนะครับแต่ในกล้องยังมืดๆอยู่ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงพวกนกอะไรตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มืดฟ้ามัวดินเลยเช้านี้ถ้าใช้สายตานะครับหมอกเต็มยอดเขาเลย ก็รู้สึกว่าฝนจะตกด้วยบริเวณแถวนี้นะครับตั้งแต่เดินทางออกจากบ้านมาแต่ที่บ้านไม่ตกนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่กับเซ้งเลยเซ้งสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับเซ้งสุดหล่อนะครับ <laughs> มองไม่เห็นหน้าเลยตอนนี้มืดสนิท ก็เดี๋ยวเราจะ ขับรถไปอีกยังจุดอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไปฟังไก่ขันกันไปยังจุดที่สูงๆหน่อยนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยอยู่อีกฟากเขาหนึ่งถ้าจะได้ยินก็ได้ยินไม่กี่ตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไก่ป่าให้เราต่อหรือเปล่าในเช้าวันนี้ แล้วทึบๆแบบนี้ไม่รู้ว่าจะมีไก่ขันหรือเปล่านะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไป อีกจุดหนึ่งดีกว่าเพื่อที่จะได้ยินเสียงไก่ขันดีๆนะครับ โอ้ รถไม่ติดเลย โอ้แบตหมด ต้องสตาร์ทเท้าเอาละ ไป โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาอยู่ตรงจุดนี้ ฟังเสียงไก่ขันกันนะครับ บริเวณใกล้ๆตรงนี้เนี่ย น่าจะมีไก่ขันอยู่ตัวหนึ่ง มีเสียงไก่ชาวบ้านขันมาจากไร่ชาวบ้านฝั่งนู้นด้วย ตอนนี้นะครับ ป่าเริ่มขันตรงนู้นละ เดี๋ยว ผมจะแบ่งเสบียงให้เซ้งก่อน ว่า จะเอาอะไรกินบ้างนะครับวันนี้นี่เลย แบ่งเสบียงกันก่อนแล้วก็ แยกย้ายนะครับผมพาเซ้งไปดูไก่ตัวนู้นก่อน
ใช้ข้างล่างนะข้างบนนู่น
ข้างบนนู้นใช่ไหมเอาใส่ในรถก็ได้เดี๋ยวมาค่อยเอาก็ได้ เราใส่นั่นเลย
เห็นนี่เลยเดี๋ยวไปยาว
โอเค <laughs> ไปยาวเหรอ ก็ผมก็เหลืออยู่2ห่อนะครับไม่เอาหลักแล้วใช่ไหมหลักนี้ก็ใช่ไหม
ไหนดู
นี่ก็ให้พ่อนั่นแหละเนาะ
อันหนึ่งอันมาก็ได้ถ้าไม่
นั่นกี่อันอ่ะ ชุดหนึ่งไปเลย นะครับชุดให้เซ็งละตัวนึงก็ขันอยู่ฟากนู้นเช้านี้ก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ตอนยังมองไม่เห็นนะครับ หมอกลงจัด ไปเดี๋ยวพาเซ้งไปดูตัวนู้นก่อน ว่าจะต่อยังไง ไก่ผมก็เอาไว้นี่แหละแล้วก็เอาไก่เซ้งไปก่อน ไปเดี๋ยวพาไปดู พาไปต่อก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยตีกลับมานะครับ นี่ก็ข้างไร่ ทำไปไร่ชาวบ้าน ไร่นี่เองเนี่ย
นั่นให้
ขันจากข้างในนี้มานะครับ นั่นเลย ใกล้นั่นเองฮะ วางไว้นี่เหรอ นี่ใกล้เกิน นี่จะแอบไหนอ่ะ
ก็ไปตรงกูไม่ช่วย
โอเค เซ้งบอกว่าผมไปก่อนเดี๋ยวเซ้งค่อยจัดการนะครับ พอไปที่อื่นแล้วนะแล้วเดี๋ยวกลับบ้านใครไปกลับบ้านมันแล้วนะ โอเคนะครับก็ เซ้งบอกว่าผมไปเลยผมไปไหนก็ไปแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวเรา ดูผลงานเซ้งก่อนว่า จะเข้าหรือเปล่านะครับจะได้หรือเปล่าไปเจอกันที่บ้านนะครับผลลัพธ์ ก็ไปติดตามกันที่บ้านแล้วกันส่วนผมเนี่ยเดี๋ยวไป น่าจะ ฟังเสียงแล้วก็ออกจากที่นี่ไป ก็ รู้จะไปต่อที่ไหนกันต่อนะครับ ฟังเสียงไก่ก่อน โอ้เดี๋ยวนู้นขันจากฝั่งนู้นมาด้วย แต่ไกลมากนะครับ เราจะไปได้หรือเปล่า โอ้โห ขันยังไกลเลย ผมว่าต้องมีที่ไปแหละผมอะ ให้ดูวิวก่อนนะครับเช้านี้ หมอกจางๆหนาทึบเลยบนยอดแต่ว่าแถวนี้จางๆนะครับ ที่จริงตอนนี้เนี่ย จะสว่างกว่านี้ละแต่หมอกมันทึบ ฝนตกปล่อยๆด้วยเมื่อคืน ดูจากสภาพพื้นแถวนี้ละ โอเคนะครับก็ตอนนี้เซ้งก็ ไปโดนไอ้ตัวนู้นบินไปละก็เลยไม่ได้ต่อนะครับเซ้งกลับมาเซ้งกับผมก็ไปเลยไปหาที่ใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะพาไปที่ไหนแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวออกเดินทางกันนะครับ กลับทางเดิมแล้วก็จะขึ้นเขาฟากนู้นกันนะครับ ที่หมอกหนาๆนู่นเลย ว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ครึ้มมาก ไก่ขันตัวเดียว ก็ทำมันบินซะแล้ว ไม่รู้ว่าจะขันอีกหรือเปล่านะครับ พอเปลี่ยนทำเลมาถึงบนนี้นะครับ โอ้สุดยอดเลยวิวข้างๆมีแต่ทะเลหมอกบนยอดเขาเต็มไปหมด เซ้งก็ตามหลังมาเรื่อยๆ ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วล่ะครับตอนนี้ เพราะว่าไก่ป่าไม่ขันเลย นั่งรถเล่นแค่นั้นแหละวันนี้ หมอกปกมิดชิดนะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นมาถึงบนนี้ก็ ได้ยินเสียง ไก่ขันนะครับก็เดี๋ยว จะลองต่อแถวนี้ดูซิว่ามันจะเข้าหรือเปล่า นอนใกล้ๆข้างล่างนั้นนะครับ เซ้งก็กำลังจะปัดเลย นี่เลย มันขันข้างล่างนู่นนะ ไปใกล้ๆหน่อยก็ได้ไป ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะปักกันบริเวณแถวนี้นะครับ โอ้ยยังไม่รู้เลย ด้านนี้สิด้านนี้ ปักให้มันเอียงอย่างนี้ ปักให้มันเอียงอย่างนี้ อย่างนี้เวลาเดินมันจะได้เข้านะ ก็ผมสอนให้เซ้งปักด้วยนะครับแล้วก็ ผมจะปักเป็นวงกลมเอาไก่ไว้ข้างในนะครับ ปักลึกๆมันจะได้ไม่เห็นไอ้ไม้ตัวนั้น
แค่นี้
แค่นั้นแหละจับดิ เราก็ต้องทำการหว่านข้าวนิดหน่อยนะครับ จะเป็นตัวล่อ ก็ไกลๆเลยก็ไกลๆเลย ก็ใกล้ๆเนี่ยมันเห็นกูเอามันนู่นเลย ปักไว้นี่แหละ เอา โห จะได้เรียกไหมวันนี้ถ้ามาคนเดียวนี่ <laughs> ผมนี่สะดวกกว่าเยอะเลยโอ้มากันสองคนนี่ แย่เลย โอ้ นายไก่อยู่ข้างล่างนู่นนะครับ ก็อาจจะสลับไปสลับมานู่น เฮ้ยเนี่ยเห็นแค่นั้นแหละเอา ต่อเลยเห็นไหม ปิดหัวไว้ จะได้ ไม่เห็นเขาอะไร เอาเราเห็นไก่แค่นั้นแหละเอานู่นปิดหรือยังครั้งนี้
จริงนะ
ดูไก่มานี่ไม่ต้อง ดูไก่มาก็ปิดเสียงแค่นั้นแหละนะ นี่อะไรปิดก็ แล้วก็ปิดไป เสียงเปิดลำโพงแล้วนะครับ เห็นอยู่ใช่ไหม เห็นใช่ไหม ถ้าไม่เห็นนี่ ไก่มาไม่ปิดลำโพงนี่ไก่บินหนีนะ กล้องอาจจะมองไม่เห็นไก่นะครับ ได้ยินแต่เสียง คอยติดตามกันนะว่าจะได้หรือเปล่า ถ่ายไกลก็ไม่เห็นกัน ไกลขึ้นไกลขึ้นแล้วใช่ไหม เปิดทางก่อนเนี่ย เปิดเบาๆมันไม่ได้ยิน รอมาตั้งนานนะครับ ก็ ไม่มีวี่แววว่าไก่ป่าจะเข้าเลย เพราะว่า มันน่าจะมีตัวเมียอยู่ด้วยนะครับมันก็เลยไม่เข้า เปิดลำโพงก็แล้วเปลี่ยนเสียงอะไรก็แล้ว เงียบกริบ มีแต่ไก่ เซ้งกับผมร้องแล้วก็ลำโพงแค่นั้นนะครับ โอ้ ไป ไม่เข้า หมดเวลา ปิดดิ ปิดเสียงดิ
ไก่มันร้อง
เก็บไก่ เพราะวันนี้เนี่ยบรรยากาศดูละ น่านอนมากวันนี้ แดดไม่ออกไก่ไม่ขัน ขันแค่ตอนเช้าที่จะลงคอนแค่นั้นเอง ต้องรอสักครู่ว่าจะได้ยินเสียงขันอีกหรือเปล่า ไปไป ไก่ตัวผู้ไม่ขันตอบแล้วไปที่อื่นละ นี่นะครับแม่ไก่ของเซ้งส่วนของผมเนี่ย นี่ อยู่ในนี้ ตัวปลดของใครของมันนะครับ เซ้งก็กำลังเก็บ พวกคลืนอยู่คลืนทางนะครับ ของผมเนี่ยเก็บเสร็จละ เซ้งเก็บเสร็จเนี่ยผมก็จะเดินไปที่รถมอไซค์นู่นนะครับจอดอยู่นู่นเลย เราเดี๋ยวไปกินอาหารเช้ากันก่อน เรายังไงค่อยว่ากันต่อนะครับเพราะว่า ไก่ไม่ค่อยขันเลยเช้านี้ หมอกลงจัด นี่ มองเห็นเขาฝั่งนู้นเลย มาเอาหลังมา ไปที่รถ กินอาหารเช้ากันก่อน ไงค่อยว่ากันต่อ เช้านี้ก็ต่อ2ที่นะครับ ที่แรกเซ้งทำบินไปละที่2ไม่เข้านะครับน่าจะไปหากิน ข้างล่างไกลๆแล้วก็ น่าจะมีตัวเมียด้วยก็เลยไม่ยอมเข้านะครับ โอ้วันนี้ลมแรงมากเลย หนาวแล้วด้วย เสื้อกันหนาวก่อนแล้วกัน โอเคต่อด้วยอาหารเช้า ตอนแรกก็จะแยกทางกันเอาไปเอามาไม่ได้แยกทางเลย รวมทางซะงั้น หนาวไหมเซ้ง ไม่หนาวเลย วันนี้สงสัย เข้าตามเคย ถือว่ามาสุดบรรยากาศแล้วกันนะครับ หน้าร้อนแต่ว่ามีหมอกลง น่าจะเป็นพายุฤดูร้อนนะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกปล่อยๆเช้านี้ก็เลยหมอกหนาทึบเลย ไก่ไม่ขันสักตัว ขันแค่2ตัวนะครับเช้านี้ ที่ได้ยินขันไกลๆมาจากนู่นเนี่ยก็เป็น ไก่ชนชาวบ้านนะครับขันมาจากไร่ชาวบ้าน บริเวณนี้ก็เป็น ไร่ข้าวชาวบ้าน ที่เกี่ยวหมดแล้ว แต่ตอฟางข้าวนะครับ กินขนมปังเสร็จแล้วก็ออกเดินทางขึ้นเขากันต่อ ไปฟังเสียงไก่ขันต่อนะครับ ไก่ขันไม่ขันไม่รู้แต่ว่าขึ้นไปฟังก่อน ค่อยว่ากัน ซึ่งก็ไอด้วยวันนี้ ไม่รู้จะต่อไก่ได้หรือเปล่า ไอแบบนี้เวลาไก่เข้าเนี่ยไอเนี่ยโอ้โหไก่หนีเลย เราก็จะขับรถนี่ ตามเส้นนี้ไปนู่นเลยบนยอดเขานู่น ดูซิว่าเจออะไรหรือเปล่านะครับ โอเคตอนนี้ถึงยอดเขาแล้วไป
แดดเริ่มออกแล้ว
แต่เริ่มออกแล้วไปเดี๋ยวไก่ขันแน่นอน เราจะมุด ตามทางนี้ไปเลย อ๋อ เรากุญแจรถเก็บไว้ก่อนลืม เดี๋ยวมีคนมา เอารถอีก
มาหานี่ฮะ
มาหานี่ไม่มีกุญแจกลับบ้าน ซ่อนไว้แถวนี้นะครับถ้าใส่เป้ไปเดี๋ยวกลัวมันจะลดล่วงจะหล่น นี่แหละ เราจะข้ามเขาไปอีก เขาหนึ่ง ไม่ใช่ข้ามลงนะครับจะเดินไปเรื่อยๆนี่เป็นทางแยกนะครับ นี่ มาจากทางนู้นมา นี่เลย ลมแรงมาก
นกเขา
นกเขา ข้างบนไป
还有好那多哟。
ไปเลย โอ้โห ทำไมนี้ปุ๊บเนี่ยเสียงน้ำหยดติ๋งๆเลย ไม่มีอะไรแล้วมั้งเซ็ง ว่างเปล่า มีแต่เสียงลม ไม้ไผ่ก็ออกหน่วยออก ขุยอะไรหมดแล้วนี่ อย่างรกแล้วมั้ง หมอกควันเนี่ยสุดยอดเลย ไม่ใช่หมอกควัน หมอกธรรมชาติ นี่เหมือนฝนตกเลยนะครับเนี่ย เปียกแบบนี้เลยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย เสียงน้ำหยด โหลืมถอดเสื้อเลย เสื้อมามุดแถวนี้อีก ไร้ซึ่งวี่แววของไก่ขันนะครับ เซ้งกับผมก็เลยตัดสินใจ กลับไปที่รถนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเอายังไงกันต่อ ลมแรงด้วย อะไรเข้าขาแล้ว โอ้เปื้อนเต็มเลยไอ้พวกนี้ <laughs> กางเกงเปื้อนง่ายด้วยอ่ะ บรรยากาศเหมือนหน้าฝนนะครับ ธรรมดาบรรยากาศแบบนี้ไก่ก็ไม่ค่อยขันกัน ก็เลยไม่ได้ ต่อเยอะเท่าไหร่นะครับ ลองเปิดเสียงไก่ซิว่ามันจะ ตอบรับจากในป่ามาหรือเปล่า เงียบกริบ ไป กลับกัน ไปดูอีกที่ เดิม สิว่า มันขันอยู่หรือเปล่า <laughs> เดินทางมาถึง ใกล้รถละตอนนี้ แสงแดดเริ่มมา ความหวัง อันลิบหรี่ก็กลับมามีความหวังอีกครั้ง เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันต่อ มันจะขันอยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับผมกับเซ้งก็เดินทางมาถึงยังกระต๊อบชาวบ้านหลังนี้นะครับ ก็ตัดสินใจกันว่า จะแยกย้ายกันนะครับว่า ใครจะไปต่อกันที่ไหนเพราะว่าถ้าไปด้วยกันเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ต่อก็น้อยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวให้เซ้งตัดสินใจว่าเซ้งจะไปกันต่อกันที่ไหน ส่วนผมก็อยู่บริเวณแถวนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเจอกันที่บ้านเลยว่าใครต่อได้หรือไม่ได้นะครับ ไปไหนเซ้ง ข้างบนนู้นใช่ไหม
ไล่ ไล่วรวิทย์เหรอมั้ง
โอ้โหเซ้งจะไปไล่วรวิทย์นะครับไป ต่อตรงบนนู้นไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะตัวที่นู่น
อืม
โอเคเจอกันที่บ้านนะ
อืม
ต่างคนต่างกลับบ้านแล้วนะ ไปแล้วครับ มาละ ขับรถลงเขาไปนะครับส่วนผมจะรอฟังไก่ตรงนี้ก่อน ตรงเมื่อกี้ที่ผมต่อล่าสุดนี้ใกล้ๆแถวนี้นะครับ ผมต่อเนี่ยอยู่ข้างล่างนู้นเองนู่นข้างล่างต้นกล้วยข้างล่างนู้น ลองฟังก่อนว่ามันขันหรือเปล่าขันผมจะต่อแถวนี้แหละ ถ้าไม่ขันเนี่ยจะต่อเข้าไปล่ากันที่อื่น ก็รอแล้วรออีกนะครับไม่ได้ยินเสียงขันเลย จุดนี้ก็เป็นจุดที่เมื่อกี้เซ้งกับผมเนี่ย ก็มันต่อไก่ตัวล่าสุดนะครับ ก็เสียงเงียบกริบมา2 ชั่วโมงละ ก็เฝ้าต่อไปนะครับตอนนี้แดดก็จางๆหมอกก็ยัง เยอะเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาไก่มา นั่งเล่นตรงนั้นละให้ไก่มันหากินบ้างนะครับ ผ่อนคลายบ้าง ก็จะรออีกสักครู่หนึ่งนะครับถ้าไม่ได้หรือว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านกันละ วันนี้น่าจะแห้วแน่นอนนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันไม่ค่อยอำนวยให้ไก่ขันเลย พักผ่อนแป๊บนึงก่อนบรรยากาศก็สดชื่นนะครับไม่ร้อนไม่หนาวพอดีพอดี สุดยอดเลย ฟังเสียงนกเขาร้องด้วย ตอนนี้ก็เวลา 11 นาฬิกาแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ยินเสียงตอบรับเลย หมอกก็ยังมีเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวออกเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เซ้งกลับบ้านกันหรือยัง ก็เดี๋ยวเข้าไปดูผลงานเซ้งนะครับว่าได้อะไรหรือเปล่า ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงบ้านละ ก็ เซ้งเนี่ยยังไม่กลับนะครับ ก็ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ก็ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ตัวเองนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวถ้าเซ้งกลับมาเนี่ยเซ้งได้ไก่เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้ทุกคนดู แต่ถ้าไม่ได้ก็คือผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆแบบนี้เลย ก็วันนี้ไปต่อไก่แต่ไม่ได้ไก่นะครับ สภาพครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศณตอนนี้ในหมู่บ้านของผมนะครับ นี่เลย โอ้โห หมอกควัน ตั้งแต่ป่ายันหมู่บ้านนะครับ นี่เลย หน้าแล้งแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไม หมอกควัน ไม่ใช่หมอกควันนะครับ หมอกธรรมชาติเลย มัน มีช่วงนี้นะครับผม ก็ สุดยอดมาก บรรยากาศเหมือนหน้าหนาวกับหน้าฝนเลย ก็โอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม